ตอนนี้เราก็มาถึง หน้าศูนย์ Royal Enfield Chiang mai แล้วนะครับผม ก็ก็จะตั้ง <laughs> ศูนย์ก็จะตั้งอยู่ตรงข้ามกับสวนหลวงรเก้านะครับ ก่อนจะถึงสหพาณิชย์ อ่าอ่ะจุดเด่นก็จะเป็น นะครับเป็นป้ายโตโยต้า นะครับ จอหน้าร้านเลยก็จะเป็นตัว Bullet ห้าร้อย แล้วก็เป็น อะไรนะตัว อ่ะ จี ที ครับ แป๊บหนึ่งนะครับ โอเคใส่ขึ้นมาแล้วเมื่อกี้เช็ดหน้าจอเช็ดเลนส์ นิดนึง ก็ พูดถึงผมสูงหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด แต่จะบอกว่ารองเท้าตอนนี้น่าจะเสริมเข้ามาอีกสักสองเซน นะครับเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าเอาเหยียบประมาณหนึ่งร้อยหกสิบแล้วกันเผื่อผมเขย่งด้วยอะไรด้วย ดูสิครับว่า Continental จี ที ผมขึ้นได้หรือเปล่า <laughs> น้ำหนัก เอ่อร้อยเก้าสิบ ตีประมาณสองร้อยอะ <laughs> แต่ผมว่าโอเคอะครับผมว่าหนักอยู่ อ่ะไหนดูสิ จะอ่ะผมก็ขึ้นละต้องใช้ ต้องใช้แรงนิดนึง บัลเล่ครับผม ร้อยห้าสิบเก้าอ่ะร้อยหกสิบ ถือว่าบัลเล่กับน้ำหนัก ก็ใช้การสไลด์ตูดแต่ขออย่างเดียวอย่า อย่าข้ออ่อนเด็ดขาด มีร่วงค่ะ โอเค ถ้าพูดถึงปลายเท้าก็เหยียบได้สองข้าง สำหรับรองเท้าที่เสริมมานะ เออ ถ้ามีอีแตะนี่ผมว่าน่าจะต้องสไลด์ตูดอะ สำหรับเอ่อ Continental จี ที กับแฮนด์ที่ให้มาเป็นแฮนด์จะว่าแฮนด์บาร์ไหมไม่ใช่แฮนด์อะไรอะไรแฮนด์จับโช้คครับ อืมหกร้อยห้าสิบ เฮ้ย มันหนักเอาเรื่องนะครับสำหรับคนที่แบบ ตัวเล็กๆอย่างผม ถ้าคนที่รู้จักผมเขาบอกมึงไม่เล็กนะมึงเตี้ย ครับผมยอมรับผมเตี้ยผมไม่ถึงร้อยหกสิบ เอ่อ ถ้าพูดถึงก็มันสามารถที่จะ ปรับเบาะเปลี่ยนเบาะได้ครับสำหรับเอ่อ Continental จี ที หกร้อยห้าสิบ สำหรับคนเตี้ยนะ มันโหลด โช้คโช้คโช้คโหลดได้ครับอ่ะ ปรับระดับได้ โช้คปรับระดับได้อ่าโช้คหน้าก็ปรับระดับได้เช่นกัน แต่ที่ว่าผมแต่ที่ผมว่ามันใหญ่น่าจะเป็นไอเนี้ยครับ ว่าที่มันใหญ่มันน่าจะเป็นยางยางหน้าหลังของเขามากกว่าเพราะว่ายางขอบมันเป็นสิบแปดเนาะ หรือเปล่า อ่าใช่ นี่ไง ร้อยสิบโอ้โห แก้มไม่อย่างสูงเลย ร้อยอ่าหนึ่งร้อยทับเก้าสิบเก้าสิบนี่ผมว่ายังสูงอะพอๆกับ Legend อะเท่ากับ Legend เลย แต่ขอบมันใหญ่กว่า ไม่อีกนิ้วหนึ่งเป็นสิบแปดนิ้ว แต่พูดถึงคันนี้แต่งเขาก็จะเป็น ท่อคู่ครับ เสียงว่ามันทุ้มแบบได้ใจผมมาก แล้วเป็นตัวห้าร้อยคันนี้เป็นแต่งแนวอังกฤษครับ <laughs> มันก็เป็นรถอังกฤษดีเนาะ Royal Enfield นี่เป็นเอ่อ อี เอฟ ไอ ห้าร้อย นะจ๊ะ <laughs> รถอังกฤษป้ายไทย <laughs> รอไทยแลนด์ฮะ Royal Enfield คลิปนี้เขาก็ไม่ได้จ่ายผมหรอก ผมผมมาดูมาชม เผื่อใครสนใจก็ลองเข้ามาดูในศูนย์ได้นะครับผม โอ้ย โอ้ย อะไรวะ ก็ศูนย์ Royal Enfield ตั้งอยู่ อ่าก่อนถึงศูนย์โตโยต้ากับสหพาณิชย์ เชียงใหม่ นะจ๊ะ อยู่ตรงข้ามกับศูนย์หลวงรเก้า นะครับ ด้านข้างก็จะเป็นของซูซูกิเผื่อใครสนใจ นะ ไปชมข้างในกันดีกว่า ก็เป็น ข้างในบรรยากาศโอเคนะฮะเป็นแนวโมเดิร์น ก็จะมีเป็นทรงไม้ไม้เหล็กๆก็จะเป็นสไตล์แบบคลาสสิก แบบโอเคเลยอะ แจ่มแจ๋วแจ่มจันตะวันแดง นะครับ ข้างหลังผมก็จะเป็นตัว อะไรนะ ห้าสามห้า หรือเปล่า คลาสสิก อี เอฟ ไอ ก็จะเป็น Bullet ห้าร้อย รุ่นเดียว <laughs> ก็ ด้านข้างก็จะเป็น Interceptor นะครับตัว หกร้อยห้าสิบซีซี ตัวนี้บอกเลยว่าบัลเล่ บัลเล่อยู่แล้วไม่ต้องห่วง เพราะด้วยความขอบที่สูงและแก้มที่ใหญ่ หอมแก้มทีหนึ่ง <laughs> ได้มาก็จะเป็นยาง ที่ให้มาก็จะเป็นยางพิลารี่นะครับผม ขอบสิบแปด ขอบสิบแปดแก้มเก้าสิบ ขอบคู่ ความเงาความมันนี่มันอะไรเอ่ย ครับก็มา จะเป็น ห้าร้อย อี เอฟ ไอ จะเป็นสีโคม ท่อนี่มาแบบยาวแบบ ญี่ปุ่นเลย <laughs> แต่เป็นรถอังกฤษนะครับรถนั่งคนเดียว ถ้าใครอยากจะนั่งด้วยน่าจะเอาเบาะมาใส่ นะครับ มีอะไรอีกบ้างเอ่ย อันนี้ก็ พูดถึงความประหยัด อันนี้ผมถามหลายคนแล้วว่า พี่ครับตัวนี้ประหยัดไหม เขาบอกประหยัดโคตรๆฮะ สำหรับฮิมาลายันสี่ร้อย ฮิมาลายันนี่สี่ร้อยไหมพี่
เอาสี่ร้อยสิบเอ็ดครับ
สี่ร้อยสิบเอ็ดซีซีมีแถมมานิดนึง หมูชอบยางแท็กเกอร์มากเลยอะ หลังร้อยยี่สิบเก้าสิบทับสิบเจ็ด ตุ๊บตุ๊บตุ๊บเคยเคยเคยฟังเสียงอยู่ อันนี้เป็นห้าร้อย จี ที ห้าสามห้าอ๋อฮะ ก็ในร้านก็จะมีประมาณนะครับแล้วก็จะมีอุปกรณ์ service มีเบาะแบน จึ๊บ แป๊บหนึ่งฮะ อ่า มีมีเบาะข้าวหลามตัดใช่ไหมเอ้ยเบาะลายนอน กระเป๋าข้าง มีปลายท่อหมวกเสื้อนะครับ อยากชมก็ลองเข้ามา <laughs> เชิญเชิญเข้ามามาเชิญชมเดินดู ได้นะครับ สำหรับ Royal Enfield นะจ๊ะ ซึ่งถ้าหากว่าใครงบประมาณที่แบบว่าอยากได้สองสูบคู่ ข้อเหวี่ยงสองร้อยเจ็ดสิบองศาแล้วเสียงเสียงเครื่องคล้ายๆกับไทอัมก็ Royal สวัสดีครับอาจารย์ นะครับ จะพูดถึงความ ความ ความจุกระบอกสูบนะครึ่งหนึ่งของไทอัมนะฮะ ก็คือหกร้อยห้าสิบถ้าไทอัมก็พันสอง โดยประมาณนะจ๊ะ ชอบสไตล์การแต่งร้านเขามากเลย อือฮึ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับเป็นลองเทคเนาะ ขี้เกียจตัดอะ คลิปหลังๆอาจจะมีตัดบ้างอะไรบ้างเป็นเรื่องธรรมดาครับเพราะผมต้องกลับกล้องให้ท่านผู้ชมดู มันไม่ใช่ไลฟ์สดอะ <laughs> ก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ โอ้ย <laughs> ขี่ ขับรถเข้าเมือง คือด้วยความที่ว่า ไอ้หน้าไมค์ผมอันนี้ไง มันเจ๊ง เลยไม่ได้ดูน้ำมัน พอขี่มา <laughs> ถึงเทพแยกเทพปัญญาเย็ดเป็ด น้ำมันหมดโอ้ย my god เฮ้ เออ สู้ๆนะ biker โปรดจงใช้ชีวิตของคุณต่อไป นะครับปิดคลิปจริงๆแล้ววู้ เข็นจ้า ขอตบท้ายนิดนึงก็ต้องขอขอบคุณพี่ พี ซี เอ็กซ์ จริงๆนะครับผมที่ ที่ช่วยผมยันรถมาจนถึงปั๊มน้ำมันนะครับก็ ทำให้ผมมาถึงบ้าน ก็ขอขอบคุณจริงๆขอบคุณอีกครั้งนะครับผมก็ ขอบคุณที่น้ำใจคนไทยจริงๆนะครับ ถึงคนที่ไม่รู้จักก็ต้องเขาก็ช่วยเหลือกันนะ ก็ขอบคุณอีกครั้ง จ้ะ